ยำปลาหมึกดองไข่ลาวา
ยำปลาหมึกดองไข่ลาวา เฮ้ยล่าสุดน้องคนนี้
สุกแล้วค่ะ โรยลงไปค่ะเลือกกินก่อนค่ะน้องขอปรุงก่อนค่ะขอขอฉันหน่อย
โอ
โอ้ my god
้ยไข่ลาวาเพื่อนๆ มิวนัชนี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการนัชนีทำครัวเย้ วันนี้นะคะมิวจะขอเสิร์ฟเมนูเผ็ดๆแซ่บๆเลิศๆให้กับเพื่อนๆนะคะสำหรับใครนะคะที่ดูตอนนี้อยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะเป็นเมนูอาหารในช่วงของนัชนี cheat day นะคะกักตัวอยู่บ้านแบบนี้ต้องมาทำยำแซ่บๆเผ็ดๆนัวๆด้วยกันค่ะ วันนี้นะคะต้องบอกก่อนเลยว่ามิวไม่ได้มาแค่คนเดียวมิวมีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะ เป็นเจ้าแม่ยำวงการยำนี่คือต้องให้นางเท่านั้นนะคะอ่ะถ้าพร้อมแล้วตบมือดังๆ ให้กับแขกเราได้ค่ะเย้เรียนเชิญน้องมอสค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็ดิฉันเองนะคะ ไม่ได้หายหน้าหายตาไปไหนนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ I'm back อ่ะ
อย่า
ยะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำเมนูสุดพิเศษนะคะที่ฉันชอบมากนะคะ แล้วก็ดิฉันเป็นกูรูในด้านของการเรื่องต้มยำทำแกงนะคะโดยเฉพาะเรื่องยำเนี่ยดิฉันกินบ่อยมากเลยคุณผู้ชมค่ะมาค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำยำกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนนี่คือเจ้าของรายการแล้ว
<laughs> มายึดช่องแล้วค่ะดิฉันมา
คือกูงงมากอะวันนี้นะคะมิวกับมอสนะคะ ก็จะมาเสนอเมนูยำนะคะ เรียกว่ายำอะไรคะน้องมอส
ยำปลาหมึกดองไข่ลาวาค่ะ
ลาวา
อยากโดนช้อนแกงว่ะ
ไม่ต้องทำไปเต้นค่ะ มาค่ะ
ช่องนี้นะคะจะเป็นการสอนทุกคนนะคะทำอาหารแล้วก็สนุกสนานไปด้วยค่ะ เดี๋ยวนะคะมิวกับมอสจะมาแนะนำส่วนผสมวัตถุดิบต่างๆนะคะ ที่เราจะใช้ในวันนี้ค่ะ ไป
ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะต้องทำอะไรก่อนปลาหมึกดองแล้วก็ไข่ดอง
ใช่ใช่ค่ะ
ในส่วนผสมของวันนี้นะคะ เราจะต้องใช้นะคะในส่วนของไข่ก็คือจะเป็น เอส พี แอล นะคะ ก็คือไข่ตัวนี้สามารถที่จะกินดิบได้นะทุกคนค่ะการที่เราจะต้องดองเนี่ย เราจะต้องใช้ไข่ที่มันบริสุทธิ์นะคะอย่าไปใช้ไข่ไก่ที่แบบ
ใช่ จะบอกว่าการทำไข่ดองค่ะจะต้องแบบเป็นไข่ที่
อืม
พาสเจอไรส์นะคะ ไม่มีจุลินทรีย์เนาะ ถ้าไข่ธรรมดาค่ะ ที่ตามตลาดที่ขายเนี่ย อันเนี้ยก็ค่อนข้างจะเสี่ยงเนาะ เพราะฉะนั้นใช้เป็น
ใช่ค่ะ
เอส พี แอล ดีกว่านะคะนี่ค่ะ หาซื้อได้ที่ Top Supermarket ทุกสาขาหรือว่าห้างชั้นนำนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็จะมีนะคะ ต่อมานะคะวัตถุดิบก็คือนี่จ้าหมึกของเรานะคะหมึกเนี่ยบอกเลยว่าสดมากๆค่ะ มิวสั่งมาจาก Facebook นะคะ ในเพจชื่อว่าปลาเรือพ่อค่ะ ร้านนี้นะคะส่งตรงจากภูเก็ตค่ะ ส่วนน้ำตาลที่เราใช้นี่ค่ะ
ขาดไม่ได้เลยค่ะตัวนี้ต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นนะคะ
โคโค่นี้เท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าเราจะทานเมนูดองได้อร่อย แล้วก็ไร้น้ำตาลทรายนะคะ เมนูนี้เนี่ยจะไม่มีน้ำตาลทรายเราใช้น้ำตาลเดอกมะพร้าวโคโค่นี้เท่านั้นค่ะ
แล้วก็ในส่วนของน้ำปลานะคะ เราจะใช้เป็นน้ำปลาแท้ตาหอยเป๋าฮื้อนั่นเองนะคะคุณผู้ชมขาจะทำให้แบบมีความนัวรสชาติจะนัวน้ำป่ลาตัวนี้จะนัวมาก
ใช หอมค่ะแล้วก็วัตถุดิบสุดท้ายค่ะนี่ค่ะ เราจะใช้เป็นน้ำกระเทียมดองนะคะ เพื่อช่วยในความนัวบอกเลยว่า
ให้มันกลมกล่อมว่างั้นแหละ
ใช่น้ำดองนี้เลิศอ่ะไปทำกันเลยค่ะ
อืม
นี่ค่ะเราจะเริ่มจากเอ่อน้ำดองนะคะ ก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณหนึ่งถ้วยเนี้ยค่ะ
เอาจริงๆฉันว่านะแกคือมันขึ้นอยู่กับความชอบถ้าใครชอบเค็มมากชอบหวานมากก็คือปรุงน้ำดองได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะ
อืม อืม ใช่เหรอค่ะ
เออ
มาค่ะทุกคนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ใส่น้ำปลาลงไปเลยค่ะ
ค่ะเราก็จะมาใส่น้ำค่ะตามด้วยน้ำแต่ว่าน้ำไม่ต้องหมดนี้นะคะ
ตามด้วยน้ำเปล่านะ ให้ balance กันนะคะทุกคน
ขั้นตอนต่อมานะคะก็จะปรุงด้วยน้ำตาลหนองมะพร้าวโคโค่นี้ค่ะบอกเลยว่าอร่อยมาก
ใช่
นี่โคโค่นี้เป็นแบรนด์ของมิวเองนะคะเป็นน้ำตาลหนองมะพร้าวแท้ค่ะไร้น้ำตาลทรายไร้สารกันบูดนะคะ
ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะต้องรอให้น้ำตาลละลายเนาะ ในระหว่างที่รอน้ำตาลละลายนะคะ เราก็จะให้
เดี๋ยวมิวจะมาสอนพวกคนนะคะแยกไข่แดงกับไข่ขาวเนาะง่ายๆค่ะเอ่อก่อนที่เราจะเอามาตอกนะคะแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนเนาะมาเริ่มกันค่ะขั้นตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ระทึกมากๆเลยนะคะสามารถใช้มือแบบนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าต้องเบามือกับน้องนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวเอ่อน้องเนี่ยเดี๋ยวน้องจะแตกได้นะคะนี่มันก็จะมีใยแบบนี้นะคะให้เราค่อยๆเอาออกเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใส่ไปทั้งอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นขาวๆใช่ไหมแก
ใช่ค่ะ มันจะเป็น มันจะเป็นเส้นใยขาวๆอะค่ะ มันจะเป็นวุ้น ทางที่ดีนะคะ ทุกคนจะต้องแยกไข่แดงกับไข่ขาวให้แบบ ให้มันแยกจากกันให้มากที่สุดอะค่ะ
เออใช่มิวก็จะใช้เนี่ยไข่ตัดอย่างนี้นะคะคือคือไม่อย่างนั้นเนี่ยไข่มันจะแตกนะคะนี่นะคะหลังจากที่เรานะคะได้ทำการแยกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะนี่จ้าก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ น่ากินมาก
จากนั้นเราก็จะนำน้ำดองนะคะที่เราได้ทำการนะคะนี่ค่ะ
พักไว้ให้มันเย็น
พักไว้ให้มันเย็นนะคะห้ามใส่ทั้งที่น้ำร้อนนะคะเดี๋ยวน้องไข่จะสุกค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ ที่เราจะใส่ลงไปในน้ำดองของเรานั่นก็คืออะไร น้ำกระเทียมดองนั่นเองนะคะ
กระเทียมดอง
เราจะต้องใช้ประมาณ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนึ่งสวักเหรอ
<laughs> หนึ่งจังหวะก็ได้แล้วแต่มึงเลยค่ะได้หมดเลยนะคะ
โอเค นี่ค่ะ เราก็จะใส่ลงไปปริมาณเลยก้นของถ้วยขึ้นมานิดหนึ่งเนี่ย เราก็จะใส่ลงไปค่ะ
เดี๋ยวฉันฉันทำไปก็คือหัวเราะไปก็คือใกล้จะบ้านแล้วนะคะอยู่กับมันเนี่ยนี่นะจ๊ะพอได้อย่างนี้แล้วนะคะเราก็จะเทลงไปในน้องไข่แต่ว่าเทลงเบาๆนะคะเดี๋ยวน้องไข่แตก <gasps> อุ๊ยเกือบแตกแล้วไม่ทันหนึ่งแต่เราใส่ไปแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะจากนั้นเราก็จะหั่นพริกและกระเทียมลงไปในน้องไข่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพื่อเพิ่มความอร่อยแล้วก็ดับกลิ่นเนาะต่างๆค่วามคาวต่างๆแกฉันหั่นให้ไหม
ใช ด้วยความที่เราเป็นคนแซ่บเราก็ต้องกินพริกค่ะ เนาะ
นี่ค่ะแม่ครัวเขาต้องหั่นอย่างนี้ค่ะคุณน้องขา
เพิ่มความแซ่บ ลีลาน่าจ้างไปผัดข้าวงานบ้านงานนะคุณค่ะ ลีลาหั่นพริกอะค่ะ บ้านงานทุกคนรู้จักไหม ทุกคนจะรู้จักบ้านงานปะ งานแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะบ้านงาน
เดี๋ยวใครรู้จักบ้านงานคอมเมนต์มาค่ะบ้านงานยกหนึ่ง
<laughs> ยกหนึ่งคืองง เราก็จะหั่นกระเทียมนะคะแล้วก็พริกเนาะใส่ตามชอบเลยใครชอบเผ็ดมากใส่มากแต่มันก็ไม่ได้ออกรสเผ็ดเนาะ
ไม่มันไม่ออกรสเผ็ดค่ะแต่ว่าว่ามันเพิ่มความนัวมากกว่าแต่ว่าแนะนำนะคะว่าอย่าใส่ตัวกระเทียมดองเยอะเพราะมันจะฉุนได้แล้วมา
ราดพริกราดกระเทียมลงไปเลยเนี่ยในไปน้ำนองเลยนะคะ
คือมิ้วอยากให้มันแบบดุบๆอ่ะร่อยๆอ่ะ
เออ What is mean ดุบดุบ
ใส่ลงไปเลยจ้า อุ้ยน้องเหมือนน้องจะแบบเฮ้ยล่าสุดน้องคนนี้
สุกแล้วค่ะ <laughs> ไข่สุกปะเอาดี
ไม่สุกไม่สุกไม่สุกโอเค พอได้น้องแบบนี้แล้วนะคะนี่จ้าเรานะคะก็จะปิดฝาแล้วก็นำน้องไปแช่เย็นนะคะแนะนำค่ะว่าไข่ดองเนี่ยดองอย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงแต่ว่าถ้าให้หรอยเลยเนี่ยก็
หนึ่งชั่วโมง หนึ่งวันไปเลย
ค่ะไปค่ะ
ขออนุญาตนำไปแช่ตู้เย็นกันนะคะ
เอาไปแช่ตู้เย็น
อ่ะหลังจากที่เรานำไข่ดองไปเก็บแล้วนะคะทุกคนค่ะเราก็ได้ทำตัวปลาหมึกดอง
ปลาหมึกดองกับไข่ดองไว้แต่เมื่อคืนแล้วแหละเพราะว่าเราชอบแบบนัวๆเราก็เลย่ทับค้างคืนไว้เรียบร้อยอ่ะมาโชว์กันค่ะน้องค่ะอันนี้นะคะนี่ค่ะคือหน้าตานะคะคือหน้าตาของน้อง
ใช่ค่ะ ใช นี่ค่ะ น่ากินมาก
บอกเลยว่าแอบชิมแล้วด้วย
เจงคือเลิศ โอเคแตกหนึ่ง <laughs> มาค่ะต่อไปเราจะทำอะไรคะยำ
ยำค่ะ
วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้นะคะตอนแรกเลยสิ่งที่สำคัญนะคะนี่ก็เลยจะต้องมีอะไรคะกระเทียมที่โขลกละเอียด
เทียม จ้า
น้ำมะนาว
มะนาว
หอมแดง
หอมแดงอันนี้ต้องเป็นหอมแดงแบบหอมแบบลูก
หอมแขกเขาเรียกหอมแขกปะ
เออเขาเรียกหอมแขกใช่มันจะอร่อยนะมันจะหวานแล้วก็เอาเนี้ยพริกขี้หนูนะคะที่เราโขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ แล้วก็นี่ค่ะเรามีวัตถุดิบพิเศษนะคะจากตาอะไร
น้ำปลาร้าตาแม่อีพิม
แม่อีพิม
ต้องแบบ <laughs> อันนี้ก็คือว่าเขาไม่ได้จ้างแต่คือเล่นเหมือนว่าจ้างร้อยิล้านนะ
จร งจ้างร้อยล้านอันนี้ก็คือเราเป็น this is my first time
ใช่คือเอาง่ายๆว่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยทานนะคะก็นี่ค่ะเดี๋ยวมิ้วกับมอสจะเป็นตัวแทนชิมให้ว่า
ใช่
น้ำปลาร้าของพี่พิมพ์เนี่ยอร่อยจริงหรือจกตา
เขาบอกว่าอะไรอร่อยโดยไม่ต้องปรุง
เออคือไม่ต้องปรุงเลย
แต่เราขอปรุงนิดนึง
แต่เราคือก็ไม่รู้ไงเราก็ลองต้องลองชิมนะคะ
แนะนำ ค่ะและนี่นะคะวัตถุดิบที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะนี่เลยค่ะน้ำตาลดอกมะพร้าวโคโค่เนนะคะนี่จ้างร้อยก็ต้องเล่นล้านนะคะเพราะว่าอะไร
โกโก้นี่
<laughs> เป็นเจ้าของ นะคะตัวนี้เรานะคะจะใช้ตัวนี้นะคะแทนน้ำตาลปี๊บได้เลยเนาะเพราะปกติเขาจะใส่น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วคือนัวกว่าอ่ะต่อมานะคะใครที่ชอบเค็มอีกก็อาจจะปรุงได้แต่มิ้วกับมอสน่าจะไม่ปรุงแล้วแหละ
จ้ะ ไม่ปรุงแล้วแหละ
เออนะ
แล้วก็นี่ค่ะ
น้องไข่แดงเค็
แดงเข็ม
มต้องมาหนึ่ง
ต้องมานะคะ
และก็นี่ค่ะเป็นนะคะปลาหมึกเช่นเคยค่ะอันนี้นะคะเป็นปลาหมึกสดที่ไม่บอกไปแล้วเมื่อกี้ของปลาเรือพ่อนะคะอ่ะมาขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องลวกน้องปลาหมึกก่อน
ใช่
อ่ะไปค่ะลวกน้องปลาหมึกกันค่ะมาค่ะเราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ เพื่อที่จะลวกน้องหมึกนะฮะ ตั้งไฟให้ร้อน
กินร้อนช้อนกลางล่างมือ <laughs> อะไรอ่ะ น้ำร้อนหรือยังคะคุณเมล
ยังค่ะ รอแป๊บเดี๋ยวใจนะคะ ให้น้ำร้อนดุบๆก่อนค่ะ ถ้าน้ำไม่ร้อนดุบๆเราก็จะไม่เอาลง
ไม่เอาแล้วแล้วอะไรคือดุบดุบตอนนี้ฉันสายตามองแต่ปลาหมึกดอง <laughs> ฉันพูดตรงนี้เลยค่ะ
โชว์ท่านผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือว่าไอ้ไข่แดงเนี่ยจริงๆอ่ะน้องนะคะ จะเป็นเต้งๆเลย แต่เนี่ยลาวาจริง
ใช่
แตกลาวาจริง
นี่นะคะคุณผู้ชมขาใครที่เอาเมนูของเรานะคะไปทำนะมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยว่ามันนัวมันโจ้งมันโด้งอะไรหรือว่าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรก็คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มาค่ะ เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะจัดหาสรรหามาให้เอาที่แบบเออใครอยากได้เมนูทั้ง
ใช่ค่ะ
clean แล้วก็ไม่ clean recommend มาได้ค่ะ
อืม
คอมเมนต์ก็มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่จะเมนูไหนที่แบบ เฮ้ย คุณมิวคะอยากกินค่ะ แต่ว่าปรับสูตรให้เป็น clean ได้ไหมคะ ได้ค่ะ มิวจัดให้คอมเมนต์มาเนาะ
ได้ค่ะจัดไป หรือใครอยากดูเราทำเมนูแปลกๆก็ request กันมาได้ใต้คอมเมนต์
เออแปลกๆแต่ แต่ขอเป็นเมนูที่แบบแปลกๆแต่กินได้นะ
อืม <laughs>
ไม่ใช่คุณมิวคะรบกวนทำไข่เอ่อแยกผัดปลาดุกให้หน่อย
ไม่อยากกิน
อ่ะนี่นะคะ น้ำเดือดดุบๆเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้องหมึกลงไปเลยจ้า
ใช่แล้วค่ะ
คือทุกคนจะบอกว่าก่อนที่เราจะเอามาหั่นอ่ะหมึกตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากโอ้ยอยากกินอ่ะมันสดมาก
ต้องดูดิ สดมาก เราจะเอาแค่ให้มันพอดุบๆนะคะ
ปลาหมึกจากที่ไหนนะคะ
ปลาเรือพ่อจ้า
ปลาเรือพ่อนะคะระหว่างนี้นะคะระหว่างรอปลาหมึกมันสุกนะคะเราก็จะมาทำน้ำยำกันเลยค่ะคุณผู้ชมขา
มาค่ะมิจะหั่นตัวมะนาวไว้ให้มอนนะคะ หน้าที่ในการยำจะให้มอนนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้าแม่กูรูสายยำยำ
ใช่ค่ะ
ไปทำน้ำยำกันค่ะ ทุกคนค่ะ ดูน้องหมึกค่ะ ดูน้องหมึก คือแบบเลิศมากนะคะ
โอ้โหวงใหญ่กว่าต่างหูอีกค่ะตอนนี้ปลาหมึกวงใหญ่มาก
หมึกหอมอ่ะทุกคนโอ้ยเลิศมากอ่ะ
เย็นเกินน้ำลายมาแล้วหกสิบแปดครั้งนะคะต่อวันวันนี้อือหือ
กูว่ามึงหิวมึงเป็นตะกละเลยกูว่า
มาค่ะทุกคนขาเราจะใช้วัตถุดิบแรกนะคะจะเป็นน้ำปลาร้าตา
แม่อีพิม
มามาค่ะเราจะใช้หนึ่งทัพพีหรือว่าสองทัพพีประมาณนี้นะคะ
แล้วแต่ความ
กะเอาตามชอบเนาะ
เออแล้วแต่ความนัว
ความนัว
ความชอบอุ๊ยแต่ว่าน้ำปลาร้าพี่เขานั้นก็คือแบบว่าโอ้โหข้น
โอ้ โอ้ my god
คลักมากนะคะเราก็จะใส่พริกลงไปเลยนะคะ
ต่อไปตามด้วยกระเทียมนะคะ
กระเทียมค่ะ
เราจะใช้กระเทียมในการดับกลิ่นคาวของปลาหมึกนั่นเองนะทุกคนค่ะ
อืมใช่จากนั้นนะคะเราก็ใส่หอมแดงค่ะ
หอมแดงเลยค่ะโอ้ยแค่นี้ฉันก็อยากกินแล้วอ่ะมันน่าอีนะแก
มาค่ะ
มาค่ะต่อไปเราก็จะใส่ในส่วนของปลาหมึกนะคะรีบใส่มาเลยค่ะคุณแมว
น้องหมึก หมดเลยไหม
เลยจ้า
ลดลดจุกๆใส่ไป
อืมมันต้องนัว
อารมณ์อารมณ์เหมือนยำแบบว่าที่ซื้อกันตามร้านเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นนะคะเราก็ใส่นี่ค่ะน้องหมึก
วัตถุดิบหลักของเราเลยในวันนี้เลยนะคะตัวนางเอก
โอ้ยน้องหมึกลาวา
อ้าวน้ำหมึกแล้วว่ะ
ลงมาแล้ว
Oh my god Oh my god
เดี๋ยวจะเก็บไว้ top ไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยไข่แบบ Oh my god
Oh my god ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ในส่วนของตัวชูโรงสำคัญของเราเลยนะคะคือน้ำตาลดอกมะพร้าวโคโค่นี้นั่นเองค่ะ
อ่ะจับไปค่ะใส่ไปหนึ่งตุบนะคะมาค่ะเราก็จะบีบน้องมะนาวลงไปนะคะ
ใช่ค่ะ
แกบีบลงไปเลยค่ะ
บีบเลยค่ะ
โอ้ยลูกนาว
ลูกนาววะ
โอ้ย
<laughs> ดิฉันว่าเปรี้ยวฟันหลุดเลยนะคะเนี่ยบีบขนาดนี้ เปรี้ยวเยี่ยวรัดน่องค่ะทุกคนค่ะอันนี้เขาเรียกว่าเปรี้ยวเยี่ยวรัดน่องดิฉันขออนุญาตชิมนิดนึง
เติมพี่น้ำปลาร้าพี่พี่ผิวไหม
อืมเติมน้ำปลาสักนิดเพื่อความนัว
เนาะ อีกสักนิดก็คือเพื่อความนัว
โอเค
อืม ใส่เยอะ
นะ
โอ้ยน้ำปลาร้าพี่พี่พิมพ์นะคะเขาต้มสุกมาแล้วนะคะเป็นน้ำปลาร้าคลัสเตอร์ไรนะคะ
อ่าช้อนเก็บ ใช่ค่ะ สำหรับใครนะคะที่แบบไม่ชอบกินน้ำปลาร้านะเหมือนหมอนะตอนแรกอะเป็นคนที่ไม่กินน้ำปลาร้าเลยไม่กินปลาร้าเลยแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยการกินปลาร้าเนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วคือจริงๆเพราะว่าเขาจะต้องเอาไปปรุงสุกเนาะแล้วก็ปรุงรสชาติมันก็เลยได้ความนัวอันนี้การันตีเลยว่าของพี่พิมพ์อันนี้ก็คือ
เดี๋ยว มันได้เปลี่ยนไปแล้ว อืม
นัวจริงอะไรจริงนะคะตัวนี้
อืม ขอเติมโคโค่นี้ลงไปอีกนิดนึงได้ไหม
เออขอเติมโคโค่นี้สักนิดนึงก็คือปรุงไม่หยุดแล้วค่ะทุกคนค่ะตอนนี้น้ำจะท่วมโบแล้วค่ะเติมโคโค่นี้ลงไปนะคะ
นี่คลุกให้เข้าที่นะคะ ทุกคนบอกเลยว่าพอเติมโคโค่นี้ลงไปอ่ะคือนัวมาก
คือนัวจริงอะไรจริงนะคะ ต่อไปนะคะเราจะใส่ในส่วนของผักชีฝรั่งนะคะ
อ่าโอเคผักชีฝรั่งก่อนอ่ะ
โรยลงไปค่ะแล้วกินก่อนค่ะน้องขอปรุงก่อนค่ะขอขอฉันหน่อย หล่อนทำขนาดนี้ไม่ยกโบไปกินที่บ้านเลยเหรอคะ
คุณคะเราลืมอะไรคะนี่ค่ะเราต้องใส่
นี่ค่ะ
มะเขือเทศลงไปด้วย
ลูกเขือเทศนะคะหั่นแบบนี้เลย
แก ขอชิมก่อนได้ป่ะ
เดี๋ยว ดิฉันว่าเลิกทำไม่กล้าให้เขาไปชิมดีกว่าดิฉันว่ามึงชิมไปยี่สิบรอบแล้วก็ มาค่ะต่อไปจะไปส่วนของมะเขือเทศต่อนะคะหลังจากที่เขาชิมเรียบร้อยเฮ้ยดิฉันเหนื่อย
อืม มึงดีมาก
เราก็จะใส่ไข่แดงเค็มลงไปเลยนะคะทุกคนขาตามชอบเลยนะคะ
จุกจุก
จุกจุกเลยเพราะว่ากินสิบหกคนดิฉันดูแล้วตอนนี้
มาค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะเสร็จแล้วจ้า
ดิฉันน้ำลายไหลไปแล้วหกสิบแปดตลบค่ะเมื่อกี้
นี่จะให้ดูนะคะเพื่อนๆ ดูความโอ้ยถึงขั้นตอนการกินแล้วค่ะนี่ค่ะแล้วเราก็แกล้มด้วยนี่ค่ะจะบอกว่าหมึกดองคือ
อร่อยมากมันเข้าเนื้อเอออันนี้น่าทำขายทุกคนสูตรนี้คือน่าทำขายมากไม่เชื่อไปลองปลาหมึก
ทำขาย ทำขายได้เลยอ่ะ ใช่ มาโอ้ เธอเดิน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  อืม นี่นะคะเราได้หน้าตาแบบนี้แล้วเราก็จะมา top ด้วยน้องๆค่ะ โอ
โอ้ my god
้ยไข่ ลาวาเพื่อนๆเห็นไหมคะเพื่อนๆคือแบบที่สุดแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะคือแบบเลิศเลิศจุกๆเต็มถาดกันไปเลยนะคะดูค่ะ ไปค่ะถึงเวลาชิมแล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
เย้ ก็เสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆ
โอ้ยน่ากินมาก
กับเมนู
ยำปลาหมึกดองไข่ลาวา
ยำปลาหมึกดองไข่ลาวา นี่ให้ดูความสุขความแบบ
ถึงแม้ว่าในขั้นตอนการทำจะเกิดความวุ่นวายหลายอย่าง ก็ออกมาหน้าตาก็คือดีมากแม
ฉันฉันบอกเลยค่ะว่าฉันขอกินหมึกดองก่อนเพื่อน
่ เปรี้ยวๆเยี่ยวรัดน่องแน่นอนนะคะ มาเราจะชิมกันนะคะ
เยี่ยวราดนอกแล้วค่ะ เพื่อนเพื่อนนี่จะให้ดูมิวจะให้ดู
โอ้ my god
ความไข่ลาวานี้
อ่าเรากินไข่ลาวาฉันจะกินไข่ไอ
อันนี้คือหมึกดองนะคะโอ้ยทุกคนน้ำลายแตกไปค่ะเริ่มหนึ่งสองสาม
ปลาหมึก
อืม
อืม
ทุกคน
อืม
ไข่หนึบมาก
อืม ปลาหมึกคือดังกรอบกรอบกรอบไปทุกคน
ใช่ไหมแต่ปลาหมึกดองอ่ะก็บอกว่า
เป็นไงบ้าง
อร่อยมาก อืม
จะบอกว่า
หมึกอันนี้หมึกดองอ่ะหนุบหนุบในปากเลยอืม
คือมันดีอ่ะ
มาค่ะทุกคนค่ะจะลองชิมตัวนี้นะคะมาค่ะข้างในนะคะก็จะเป็นไข่แดงเค็มแต่น้ำลายแตกมากไปหนึ่งกลุ่ม อืม หมึกกรอบมาก
มาค่ะดิฉันจะมากินในส่วนของปลาหมึกดองไข่ลาวาของเราเนี่ยว่าจะเป็นยังไงมาค่ะ
อืม
อืม อืมเอาจริง นาทีนี้คือต้องยกให้ ปลาหมึกดอง
จริงวิธีการดองของหมึกนะคะก็คือทำเหมือนตัวไข่เลยเหมือนไข่แดงเลย
ที่สุด ใช่เหมือนเหมือนตัวไข่แดงเลยเราใช้น้ำเดียวกัน
ใช่เหมือนกันเลยค่ะก็ดองไว้หนึ่งวันเหมือนกันแล้วคุณจะได้แบบเจอความหมึกแบบเนี้ย มันจะแบบมันจะหนุบหนุบในปากอะบอกไม่ถูกอะแล้วก็ด้วยความเค็มความหวานความนัวของกลิ่นน้ำตาลกับตัวน้ำเอ่อน้ำน้ำอะไรน้ำปลา
อืม
ลงตัวมาก
ดิฉันบอกเลยว่า
มันเหมือน
เมนูนี้ ผู้ชมทางบ้านสะดุ้งตากล้องตอนนี้สะดุ้งคนตัดต่อก็สะดุ้งฉันบอกเลยว่าต้องรีบไปเอาข้าวมาค่ะตัดไปกินข้าวไปค่ะ จริงๆอ่ะเอาจริงๆนะพอมาทำกินเองอ่ะมันไม่ยากเลยนะที่จะบอกว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ยากนะถ้ามาทำกินเองอ่ะ
อืม อืม
ขอแค่มีปลาหมึกที่สดวัตถุดิบที่มัน
ดี
เฟรชที่ดีแล้วก็ในส่วนของน้ำยำเราได้หนึ่งเลยปลาร้าแม่อีพิมพ์อันนี้ยกให้คืออร่อยจริงปลาร้าอร่อยจริง
อืม อืม อืม
น้ำตาลดอกมะพร้าวของคนนี้มาทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันลงตัวมันกลมกล่อมนึกออกไหมทุกคนคะ
คือมันจะไม่
ไม่หวานแหลมเหมือนน้ำตาลปี๊บอะเอาจริงๆ
เออใช่มันจะไม่หวานแหลมไม่หวานโดดเหมือนเหมือนน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บอันนี้คือจะหวานแหลมหวานโดดมาก
จริงอันนี้คือ
นัวก็เลย
คือนัวจริงทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะฝากไว้ด้วยนะคะใครที่ต้องการจะทำเมนูนี้อย่าลืมนะคะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ของการทำน้ำดองการดองนะคะทุกคนค่ะใช้วิธีเดียวกับตัวที่เราสอนดองไข่ดองอะเนาะ
เลยค่ะ อืม
วัตถุดิบหลักก็จะมีเหมือนที่เราบอกไปเลยและหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คืออะไรนี่เลยค่ะแต่ดัน จะเป็นในส่วนของน้ำตาลดอกมะพร้าวโคโค่นี้นะคะ
โคโค่นี้
เป็นตัวช่วยให้ทุกอย่างมันนัวมันลงตัว อันนี้คือทำได้ทั้งเมนูคลีนแล้วก็ไม่คลีนนะทุกคนค่ะสายคลีนคือกินได้แน่นอนค่ะ
ใช่ จะบอกว่าสายคลีนคือกินดีกินได้คือต้องมีอ่ะพูดเลย
ใช่เลยค่ะ ต้องมีติดบ้านอันนี้ก็คือทำได้ตั้งแต่ของคาวยันของหวานเดี๋ยวเราจะมาทำให้ดูด้วยนะคะในส่วนของหวานเนาะที่ใช้น้ำตาลดอกมะพร้าวโคโค่นี้นะคะทุกคนค่ะตอนนี้ก็คือไม่มีใครช่วยดิฉันในการพูดแล้วค่ะเพราะว่ามีคนกินค่ะจังหวะนี้เนาะทุกคนอย่าลืมนะคะ
อ๋อ อืม อืม
ฝากไว้ด้วยเนาะกับน้ำตาลดอกมะพร้าวโคโค่นี้นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ โอเคนะคะทุกคนค่ะฝากกันไว้ด้วยนะ
พวกเราสองคนนะคะก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะคะใครที่อยากให้พวกเราทำเมนูอะไรนั้นคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
มาได้เลยนะคะ
หลังจากนี้ก็คือจะมีคุณมอสมาคอยแจมแต่ว่าเอ่อคลิปหน้าจะมาใน character ไหนจะมาในรูปแบบไหนก็รอติดตามชมนะคะ
รอชมก็ได้เลยค่ะดิฉันไม่มีทางมาแบบว่าจัดเบาๆดิฉันไม่มาแน่นอนดิฉันต้องจัดเต็มแน่นอนค่ะเนาะ
งั้นพวกเราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกด
เป็นกระดิ่งค่ะ
ดิ้ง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 ด้วยนะคะ
อ่ะใช่โอเคงั้นพวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะคะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ดีค่ะ
see you guys.